สวัสดีชาวเกษตรข้างบ้านbyน้อยเด้อทุกท่านค่ะ วันนี้ภารกิจสำคัญยิ่ง ขัดครัว มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง before after โอ้ มันช่างเป็นยา นอนหลับที่ดีโดยแท้ <laughs> วันนี้ไม่มีแรงลงเกษตรข้างบ้าน ไม่มีแรงไปทำเกษตรข้างบ้านนะคะ หมดแรงแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดขัดครัว ลงมือทำได้เลย Go!
ภารกิจวันนี้ค่ะ เรียมเรเรไร ภารกิจวันหยุด ของเกษตรข้างบ้าน ฝากติดตามช่องเกษตรข้างบ้านbyน้อยเด้อด้วยนะคะ วันนี้พาทุกท่านเพื่อนๆทุกคนมาลงครัว before after อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนตาหน่อยนะ อันนี้เป็นซิงค์น้ำ โอเค